คนที่ไม่เคยทำความผิดเลยไม่มีในโลก ทุกคนต้องเคยทำผิดมาแล้วทั้งนั้น ความผิดนั้นแยกประเภทออกไปอีกเช่นความผิดส่วนตัวก็เป็นเรื่องส่วนตัว เช่นเราเป็นโรคกระเพาะหมอแนะนำว่าอย่าดื่มเหล้า เราไม่เชื่อเราไปดื่ม เราปวดท้องเองอันนี้ก็เป็นความผิดส่วนตัว บางอย่างมันเป็นความผิดต่อผู้อื่น เช่นขับรถยนต์กลางคืนเปิดไฟสูงไปส่องหน้ารถคันที่สวนทางกัน ถ้าชนกันก็บรรลัยทั้งสอง คนนั่งในรถ7คนก็เดือดร้อน7คนนั่งมา10ก็เดือดร้อนทั้ง10ความผิดอีกอย่างหนึ่งเป็นความผิดต่อชาติบ้านเมือง เช่น นำความลับของราชการไปเปิดเผยให้แก่ผู้ประสงค์ร้ายต่อบ้านเมือง หรือตั้งตัวเป็นเจ้าพ่อ ตั้งโรงงานผลิตเฮโรอีนขายให้คนสูบ คนติดเฮโรอีนงอมแงมเป็นหลายสิบล้านคน อย่างนี้ถือว่าเป็นความผิดอย่างอุกฤษเป็นบาปมหันต์ คนที่ทำความผิดหรือทำความชั่วแม้จะมีวิธีการปกปิดซ่อนเร้น กำบังอำพรางอย่างไรก็ตามก็ปกปิดไม่ได้ อาจจะปกปิดคนอื่นได้แต่ว่าปกปิดตัวเองไม่ได้ตัวทำชั่วเพราะสันดานของตัวมันชั่วเหมือนแมลงวันมันชอบตอมอุจจาระ ตัวย่อมรู้ตัวอยู่ตลอดเวลามีแผลเป็นอยู่ในใจตลอดเวลา มีพระบาลีรับรองไว้ว่านติโลเกระโหนามะปาปกัมมังปกุปโต ชื่อว่าที่ลับของผู้ทำบาปกรรมไม่มีในโลก คนชั่วจะไปทำชั่วที่ไหนที่ไหนไปทำในถ้ำในน้ำบนบกบนอากาศก็ตามไม่มีที่ใดเป็นที่ลับแม้จะไม่มีบุรุษที่สองที่สามอยู่ตัวทำชั่วเพียงผู้เดียว ก็ตัวนั่นแหละเห็นตัวนั่นแหละรู้ตัวนั่นแหละเป็นผู้เดือดร้อนใจในภายหลัง ตัวนั่นแหละเป็นโจทก์เองเป็นจำเลยเองเป็นอัยการเองเป็นผู้พิพากษาเองและต้องรับผิดเองเพราะฉะนั้นขอให้เชื่อพระพุทธเจ้าเถิดว่าที่ท่านตรัสไว้นั้นถูกต้องแล้วขนาดฝรั่งเอาเฮโรอีนใส่ถุงมีชัยสอดเข้าไปในทวารหนักคนละ2 ถุง ตำรวจไทยยังจับได้ที่ สนามบินดอนเมือง ในรูทวารแท้ๆลับแสนลับแล้วตำรวจยังรู้จนได้ ไอ้ที่เอาเฮโรอีนยัดใส่ในพระพุทธรูปก็ดีใส่ในด้ามมีดก็ดีใส่ในเทียนพรรษาก็ดีที่ว่าลับสุดยอดแล้วนั้น อย่าไปคิดว่าไม่มีใครในโลกจะไม่รู้แต่มันยังไม่ถึงเวลากฎของกรรมมันยังไม่ได้จังหวะเมื่อใดความชั่วให้ผลเมื่อนั้นคนชั่วจึงรู้ตัวว่าความชั่วเป็นความชั่วแท้ จึงขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้โปรดยึดธรรมะดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิต